เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ภรรยาจะต้องขอบคุณก็คือต้องขอบคุณสามี และสามีจะต้องขอบคุณภรรยา เพราะว่าขอบคุณที่เขาอดทนเพื่อเรา ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดภรรยาไม่อดทนต่อสามีนะครับมันก็จบอะ ในเวลาเดียวกันถ้าสามีไม่อดทนต่อภรรยานะทุกอย่างก็พัง ไม่มีครอบครัวไหนที่มีความสุขถ้าสามีไม่อดทนต่อภรรยา ไม่มีลูกคนไหนที่มีความสุขถ้าเกิด ไม่มีพ่อแม่ที่อดทนต่อลูก ในขณะเดียวกันไม่มีพ่อแม่คนไหนที่มีความสุขถ้าเกิดไม่มีลูก ที่พ่อแม่อดทน เพื่อเขา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าที่จะให้เราเป็นคนหนึ่งที่จะอดทนต่อคนที่อยู่รอบข้างเรามากขึ้นอาเมนไหมครับ เรารู้ว่าการอดทนไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่าย ต่อคนที่พยายามที่จะจับผิดชีวิตของเราตลอดเวลาเหมือนอย่างพวกฟาริสีเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และต่อคนที่เติบโตยากอย่างบรรดาพวกสาวก ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าที่จะให้เรา มี ลักษณะเหล่านั้น ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าอาเมนไหมครับ ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเรา เพราะเรารู้ว่าเราอ่อนแรงเราไม่มีกำลังที่เราจะอดทนต่อคนที่ไม่น่ารัก เราไม่สามารถที่จะบางครั้งเราก็อาจจะระเบิดไปด้วยอารมณ์ของเราจากความกดดันในชีวิตของเราได้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะต้องมันจะระเบิดนะครับ ในชีวิตของเราอย่างแน่นอน แม้แต่โมเสสเป็นคนที่อดทนที่สุดในโลกนะครับแต่โมเสสก็ไม่สามารถที่จะทนต่อแรงกดดัน ในชีวิตของเขาได้ผมคิดว่าวันหนึ่งเราก็จะระเบิดแน่นอน แต่ถ้าเราพยายามผมคิดว่ามันก็จะระเบิดน้อยลงอาเมน นะครับมันอาจจะระเบิดแต่มันก็จะระเบิดน้อยลงความสูญเสียมันก็จะน้อยลง ดังนั้นวันนี้อยากให้เราได้ ขอความสุภาพอ่อนโยนจากพระเยซูคริสต์นะครับไหลผ่านลงมาสู่ชีวิตของเราและทำให้เรา มีชีวิตที่ เป็นสุข และทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราได้เป็นสุข มากยิ่งขึ้น พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่สอนให้เราได้รู้ว่าแท้ที่จริงคำว่าสุภาพ และอ่อนโยนนั้นคืออะไร พระองค์เจ้าข้าขอให้คุณลักษณะ ของความเมตตาสงสาร เกิดขึ้นในหัวใจของเรา เมื่อเรามองดูผู้คน ให้เรามีใจสงสารเขา พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เรามีความอดทนต่อคนที่อ่อนแอต่อคนที่ยังไม่เติบโตต่อคนที่เรารู้สึกว่าพระองค์